สักลายใหม่ใส่เรือนร่าง พลอยเพิ่มรอยสักชิกๆ คูลๆ ชวนว้าวสุดๆ แม้ว่าจะประกาศอำลาวงการละครและเพิ่งฝากผลงานเรื่องสุดท้ายไปแล้วนั้น แต่ทว่านักแสดงสาวสวยลุคมั่นสุดแซ่บอย่างพลอยเฌอมาลย์ บุญยศักดิ์หรือที่หลายๆ คนขนานนามว่าคุณมัมนั้นก็ยังขยันอัปเดตไลฟ์สไตล์และกิจวัตรประจำวันให้แฟนคลับน้อยใหญ่ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดพลอยเฌอมาลย์ก็เพิ่งจะเผยความแซ่บให้แฟนๆ ได้ซี้ดด้วยการโพสต์ทั้งคลิปและภาพนิ่งขณะที่ไปเพิ่มรอยสักให้ร่างกายผ่าน IG Story ไปหมาดๆ ซึ่งงานนี้สาวพลอยก็ได้เผยให้ได้เห็นรอยสักใหม่ชิคๆ คูลๆ บริเวณต้นคอด้านหลังเป็นรูปหัวใจสีดำดวงเล็กๆ และบริเวณข้อเท้าเป็นรูปต้นมะพร้าวสุดว้าวไม่น้อยเลยทีเดียว